สวัสดีครับท่านที่ติดตามครัวภรรยาอยู่ในตอนนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แนะนำการประกอบนาคเลื้อยเพื่อทำกระทงนะครับ ท่านใดนะครับ สมาชิกท่านใดที่สั่ง พญานาคเลื้อยนะครับ จากครัวภรรยาไปแล้วนะครับ ก็ จะถึงขั้นตอนการประกอบนะครับ เมื่อได้รับ พัสดุแล้วนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับ จะแนะนำให้นะครับ เพื่อที่ จะได้ประกอบแล้วนำไปลอยน้ำลอยกระทงนะครับ ได้แบบไม่ขวิดไม่คว่ำนะครับ ก็ ชมได้เลยนะครับ ขอเชิญชมครับ นี่คือโฟมนะครับ โฟมฐานนะครับ โฟมฐาน ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่เราให้ไปนะครับ การประกอบนะครับ อันนี้คือฐานรอง ก้อนนี้ต้องใส่ตรงกลางเลยนะครับ ใส่ตรงกลางนะครับ หรือไม่ก็ขยับมาหน่อยนึงนะครับ ขยับเลยกลางมานิดนึง ก้อนนี้ก็ใส่ริมนะครับ ขั้นตอนโฟมนี้นะครับ โฟมเราก็ ประกอบ กลีบนะครับ ตกแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากตกแต่งเสร็จ ขั้นตอนเราประกอบนะครับ อันนี้ จะพูดถึงการประกอบเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ที่เราได้ไปจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ประกอบลงแบบนี้นะครับ เวลานำไปลอยน้ำ นะครับ พยายามนะครับ พยายามเอาไว้ ตรง เศียรของพญานาคเอาไว้ตรงกลาง ตรงกลางของแผ่นโฟมใหญ่นี้นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ เวลานำไปลอยน้ำ จะ ไม่เอียงนะครับ จะไม่เอียง ส่วน ไม้ที่จะประกอบนะครับ จะเป็นไม้ เบอร์สี่เบอร์ห้าก็ได้นะครับ หรือ เรานำมา แทงลงมานี่นะครับ ให้ทะลุถึงข้างล่างก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ก่อนจะประกอบนะครับ แล้วก็เอาไม้นี้นะครับ เสียบลงมาก่อนนะครับ เสียบยึด โฟมสองก้อนนี้ให้แน่นก่อนนะครับ ก็คือสี่มุม ทั้งสองก้อน แล้วค่อยเอา นาคเลื้อยมาวางลงแบบนี้นะครับ แล้วค่อยประกอบ ยึด พญานาค องค์นี้นะครับ เข้ากับแท่นสองแท่นนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ อันนี้ต้องประดับเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านใดไม่อยากประดับก็ไปลอยแบบนี้ได้เลยนะครับ ใส่ดอกไม้ใส่อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อความสวยงามท่านอาจจะ ทำเป็นกลีบบัวคว่ำบัวหงายอะไรก็ ขึ้นอยู่กับท่านแล้วนะครับ แต่ว่าการประกอบต้องประกอบแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะไปลอยน้ำได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักจะอยู่ตรงนี้ครับ ส่วน ส่วนลำตัวกับหางนะครับ จะเบานะครับ น้ำหนักจะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเรา ประกอบแบบนี้ได้ไหมนะครับ ได้ถ้าไม่นำไปลอยน้ำนะครับ ถ้าไม่นำไปลอยน้ำประกอบแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าจะนำไปลอยน้ำนะครับ ต้องประกอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก ท่านที่สั่ง ไปลอยกระทงนะครับ ท่านใดที่อยากจะสั่งไปไว้ทำกระทงในปีนี้ก็ สามารถสั่งได้แต่เนิ่นๆนะครับ ก่อนวันลอยกระทงสัก เจ็ดแปด วันนะครับ เป็นอย่างช้านะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ